3 ขวบค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
น้องสาวชื่ออะไร
น้องสาวชื่ออะไร
น้องลมอะไร
ลมหนาว
ลมหนาวลมหนาว
ลมหนาวลมหนาว มีพ่อมีแม่ไหม
มีพ่อกี่คนลูก
มีพ่อกี่คนลูก
มีพ่อกี่คนคะ
เม็ดฝนมีพ่อกี่คน
ว่าสามไม่ช่วยเลย
สองคน
เอาแล้วเอาแล้ว
ผู้เดียวสอง
มีแม่กี่คนครับ เม็ดฝนมีแม่กี่คนครับ หนึ่ง
หนึ่งคนอ๋อมีพ่อสองคนใช่ไหมลูก
แค่หนังแค่หนังแค่ละครลองดูดิ
วันนี้เม็ดฝนมีความสามารถพิเศษอะไรครับ มานำเสนอ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเลยลูก
เอาไม้ให้ลูกหน่อย
เอาเดี๋ยวเสียงดังเสียงไม่ใส่ไม่
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรคะลูก
เพลงอะไรคะ
ไม่ต้องเอาไมค์ก็ได้
ดังๆเลยนะคะ
มันต้องเสียงดังเอาไม่ดีกว่า
เอาไม้ไปเลย
ว้าว จะได้จับไม้ด้วยไม่ช็อตปากเนาะ
บอกช็อต
ก็ได้
เทสแล้ว
ต้องเอาสาย
เอาไปด้วยสิจะ
มาเอาเปิดเสียงไหมจะฟัง
เออ
สักครู่ครับ
ถึงคิวเลยเลย เอาลงไปก่อน
ให้เม็ดฝนมารับคิวเขาก่อน
อ่ะไม่ลูกไม่ว้าว เอาเลยค่ะ
เปิด
พร้อมไหม เม็ดฝนพร้อมไหม
เอาไหมครับ เริ่มเลยค่ะ
สองสามยกไมค์ขึ้นร้องเพลง
ยกไม้ใส่ปากค่ะอ่ะ ตื่น ตื่นขึ้นมา
ตอนเช้า เก็บกระเป๋ากลับไปโรงเรียน
ลงมาได้ด้วยเร็ว
เก็บสมุดว่าเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูจะดีทุกคนได้สุข ทุกคนเราเล่นอยู่สบาย มันแค่นอนค่ำนอนไง นอนข้างใน ก็จะไปด้วย
วันจันทร์ได้เจอ
กันแล้วอากาศได้เจอกันแล้ว มันพูด เดี๋ยวเจอกันแล้วได้ออกกำลังกายมันฟ้าหับแต่มนต์จ้ามันสุขที่ได้อย่างนี้นะพ่อแม่รักเราแล้วรักพ่อสาวพ่อป้า ไปกินลูกกระทะ
โอเค ขอเต้นด้วยได้ไหมคะ
เม็ดฝนเม็ดฝนครับเม็ดฝนมีพ่อกี่คนนะครับ
เม็ดฝนมี
พ่อ
เม็ดฝนมีพ่อกี่คนครับอ๋อคนหนึ่ง
เมื่อกี้ยกผิดเมื่อกี้สองนิ้ว
ที่ลืมข่าวใช่ไหม
บทชอบบทเลย
เม็ดฝน เต้นเป็นไหมลูก
เต้นเป็นค่ะ
เต้นเพลงอะไรครับ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
เอาเพลงอะไรดี
เดี๋ยวมาม่าเปิดให้นะคะ
พูดไปเก็บไมค์อะปุ้มพี่ปุ้มไปเอาไมค์ออกอะค่ะ อ๋อร้องด้วยนะ
อ่ะได้เลย เก่งมากค่ะเอามีเพลงอะไรอีกคะ มีเพลงอะไรอีกคะ
เพลงอะไรได้อีกคะ
ขออีกเพลงค่ะ
จะออก
อ้าวหนาว
นิดหน่อย
จะออก
อะไร
บอก
โอเค
เล่นบทเศร้าหน่อยบทยิ้มบทดีใจหน่อย
สั่งมา
สั่งไหม
เม็ดฝนคะดีใจทำหน้ายังไงคะ ดีใจ แล้วร้องไห้ล่ะคะ มองกล้องสิคะมีกล้องอยู่ตรงนี้ ยิ้มใส่กล้องได้ไหมคะ
เม็ดฝนครับ เวลาแม่ดุเม็ดฝนต้องทำไง ร้องไห้ไหม แม่ตีไหม
แม่ตีค่ะ
ตีแรงไหม ร้องไห้ไหม
พูด
แล้วเวลาพ่อดุ
ค่ะ
พ่อดุไหม
ป๊าป๊าดุไหม
ป๊าป๊าตีไหม ป๊าป๊ามีแม่กี่คน ป๊าป๊ามีเมียกี่คน
สับสนแล้วดีหน่อย
หนึ่งคนใช่ไหม เม็ดฝนครับเม็ดฝนลองแสดง การร้องไห้ให้คณะกรรมการดูหน่อย ร้องไห้ออกเสียงด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ
เศร้าร้องไห้ลูกโดนแม่ด่าร้องไห้
โดนแม่ด่าไหมนะโดนแม่ด่า
เอามือขึ้นมาเช็ดน้ำตาด้วย
เอามือขึ้นมาเช็ดน้ำตา ก้มหน้าไม่ยิ้มค่ะ
ไม่ยิ้มนะ
ร้องไห้กอดน้องค่ะ กอดน้อง
น้องจะร้องแล้ว
ลมหนาวยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะลมหนาวยิ้มหวานได้ไหมคะ
โอเค
เม็ดฝนอยากเป็นนักแสดงไหมลูก
อยากเป็นดาราไหมคะ
เป็นค่ะ
อยากเป็นบทไหนบทนางเอกไหมหรือนางร้าย
อยากเป็นนางเอกหรือนางร้ายคะ
นางเอก
นี่
ไหนไหนลองเล่นบทนางเอกให้ดูหน่อย นางเอกเป็นแบบไหนนางเอก
นางเอกต้องทำยังไงคะ
สมมติว่านางเอกมากับน้อง อ่ะโอเค
นางเอกยิ้มสวยเลยนะ
เก่งมาก
เก่งมากครับลูก
เก่งมาก
เก่งมากลูก โอ้ไม้ไม้ลูกมาทานค่ะเอาลมหนาวออกมาค่ะ โอ้โอ้เก่งมาก